ใหญ่มาก
รู้จักปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองไหม
แท่งแบบ
ไม่รู้จักอ่ะ พี่พี่เฟยรู้จักไหมอ่ะ
รู้จักจ้ะเป็นอาวุธที่แบบว่าสามารถก่อกำเนิดความสงบสุขของมวลมนุษยชาติได้เลยนะ
เฮ้ย
อืม
แต่ว่าดีอะดิ
ใช่
ใช่
ดีมากๆพี่มีนะ
เออ เฮ้ย
จริงอ่ะ
จริงเหรอ โอ้ยอยากเห็นอ่ะ
จริงพี่มี
คือหนูขอลองแบบยิงยิงปืนของพี่สักครั้งได้ปะปืนใหญ่ตูมสักครั้งได้ไหม
โอ๊ยตายแล้วน้องพี่บอกว่าจะยิงปืนของพี่อย่างนั้นเหรอเนี่ย Oh my goodness
ทำไมอ่ะ หนูอยากจับมานานแล้วหนูพูดจริงๆนะ
น้อง
พี่รู้ปะหนูทั้งชีวิตไม่เคยจับปืนใหญ่อ่ะ ไม่เคยไม่เคยเห็นของจริงด้วยเธอเห็นแต่ในรูปแต่แบบพูดตรงหนูแบบอยากอยากสัมผัสมานานแล้วหนูรู้สึกว่าแบบ มันเป็นอะไรที่รู้สึกแบบยิ่งใหญ่อ่ะรู้สึกแบบ โอ้นี่เหรอปืนใหญ่
น้องน้องจะไม่ผิดหวังแน่นอนจ้ะ
เครียดกับสิ่งนี้ไอ้นี่
ทำไมอ่ะทำไมเครียด
I feel good.